สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับผม EP นี้ก็อยู่กับ Acer Aspire M1930 นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ในตำนานนะครับ เป็น Intel Gen 1 นะครับ ประมาณปี 2010 นะ CPU Pentium G850 นะครับ ก็ตัวนี้ก็แรงๆ ทนๆ นะครับสำหรับการใช้งานพื้นฐานอินเทอร์เน็ตดูหนังฟังเพลง ตัดต่อวิดีโอยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ ตัวนี้แรมดั้งเดิมที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะ แรมดั้งเดิมที่เขาให้มาเนี่ยเป็น2กิกเนาะลูกค้าก็มีการอัพแรมเพิ่มนะครับ ผมก็บอกให้ลูกค้าอัพแรมนะครับ ลูกค้าต้องการใช้ Windows 10 นะครับ ก็ดูแล้วสเปคน่าจะไปได้ เดี๋ยวลองลงดูว่าเขา เดี๋ยวลองลงดูนะครับว่าเขาไหวไหมนะครับ ไม่ไหวเราก็ถอยนะครับ บอกลูกค้าอัพแรมนะครับ ลูกค้าอัพ เดี๋ยวซิลิโคนหยอดให้นะครับ ตอนที่มานี่ฝุ่นเยอะนะครับ ผมก็ได้เคลียร์เครื่องออกเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าบอกให้ลูกค้าดูว่าลูกค้ามีคาปาซิเตอร์ปูดหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมให้ดูนะครับตัวนี้นะครับคาปาซิเตอร์นะครับ เวลาเราสังเกตนะในวงจรนะครับ อย่างเช่นหน่วยจ่ายไฟ power supply นะครับ switching ต่างๆเนาะในอินเวอร์เตอร์ในอะไรแบบนี้นะครับคาปาซิเตอร์เนี่ยนะครับเขาจะทำการทำไฟให้ smooth นะครับ มีการเก็บประจุให้อิ่ม เพื่อให้มีการปลดปล่อยออกไปได้ณทันทีทันใดนะครับ ตัวเก็บประจุแบบนี้นะหน้าที่ของเขานะครับ หน้าที่ของเขาคือเก็บประจุให้อิ่ม กรองความถี่กรองสัญญาณให้เรียบก่อนที่จะปลดปล่อยออกไป สังเกตว่านะครับคาปาซิเตอร์เนี่ยเขาจะติดตั้งไว้หน้าโหลดของเขาเสมอนะครับ บางทีนะในวงจรเนี่ยเขาจะมีการขนานกันเนี่ยหลายตัวนะครับในวงจรเนี่ยถือว่ามีการขนานกันหลายตัวนะครับ อย่างเช่นเส้นไฟเวลาเขาเดินเนี่ยนะครับ เส้นไฟเขา อย่างเช่นเส้นไฟนะครับ เวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะมีการโค้งแบบนี้ไปหาโหลดแต่ละชนิดนึกภาพตามนะ อย่างเช่นลายไฟ 5 โวลต์เนี่ยนะครับอาจจะไปเลี้ยงฮาร์ดดิสก์อาจจะไปเลี้ยงพอร์ต USB นะครับอาจจะไปเลี้ยงชิป I/O นะครับอาจจะไปเลี้ยง North Bridge South Bridge หรือชิปเซตต่างๆ ที่อยู่ในเครื่อง อย่างเช่นชิปเสียงนะครับชิปอะไรบ้างล่ะชิป PWM นะครับควบคุมสัญญาณปิดเปิด CPU อะไรแบบนี้นะครับ เขาจะต้องมีไฟเนี่ยไปใช้หลายจุดนะครับ เขาจะไม่วางคาปาซิเตอร์เนี่ยไว้จุดเดียวนะครับ เขาจะไปวางไว้หน้าโหลดเลยบางทีนะ อย่างเช่นที่เราเห็นเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมครับ มีคาปาซิเตอร์ 1 ตัวนะครับ2ตัวหลักๆเนี่ยพวกเนี้ยอาจจะเป็นคาปาซิเตอร์ชุดเดียวกันก็ได้มาจากแหล่งเดียวกันนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ก็ตั้งย่านไดโอด ตั้งย่านไดโอดเช็คย่านการเชื่อมต่อมิเตอร์เช็ค โอเคนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าไฟจุดนี้นะครับไปที่จุดไหนบ้างนะครับอันอาจจะเป็นจุดเดียวกันหรือเปล่าเราก็เช็คได้ นะครับคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะ เป็นคาปาซิเตอร์ที่มาเลี้ยง USB นะครับผมก็จะวัดตรงฟิวส์นี้เลยนะครับเพราะว่ามันพลิกยากนะครับมันพลิกยากจริงๆเขาก็ต่ออยู่ด้วยกันนะครับผมวัดแล้วนะตรงฟิวส์นี้เลยนะครับฟิวส์นี้นะครับก็จะมาที่ ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม มันเชื่อมกัน มันเชื่อมกันหมายความว่ายังไงครับมันเชื่อมกันคือมันใช้ไฟเส้นเดียวกัน นะครับเนี่ยมันเชื่อมกัน มันใช้ไฟเส้นเดียวกัน ไฟตรงนี้ใช้คาปาซิเตอร์ตัวนี้ ไฟตรงนี้ใช้คาปาซิเตอร์ตัวนี้ นั่นหมายความว่าอะไรนะครับเขานิยมเอาคาปาซิเตอร์เนี่ยไว้หน้าโหลด ตัวที่มันจะใช้งาน อย่างเช่นตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะ โหลดของคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือพอร์ต USB ก็คือไฟเลี้ยงพอร์ต USB พวกนี้นะครับไฟเลี้ยงพอร์ตก็จะเป็น พอร์ตที่1นะครับแดง แดงขาวเขียวดำนะครับสายไฟ USB ท่องไว้เลยนะสำหรับใครที่จะซ่อมคอมพิวเตอร์ยังเป็นที่นิยมอยู่นะ แดงขาวเขียวดำนะครับสีแดงเนี่ยคือไฟเลี้ยงนะครับ สีแดงไฟเลี้ยงแตะฟิวส์นะครับแตะกันเรียบร้อย เนี่ยสีแดงแตะฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆสายไฟเลี้ยงพอร์ต USB สีแดงแตะฟิวส์คือไฟเลี้ยงพอร์ตนี้ก็ใช่นะครับ พอร์ตนี้นะครับใช้ไฟเลี้ยงชุดเดียวกันกับ USB ตัวนี้ถูกต้องนะครับใช้ไฟเลี้ยงตัวเดียวกันเลย นะครับแล้วตัวนี้ล่ะใช่เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม พอร์ต USB เขามี1พอร์ต2พอร์ต3พอร์ต นะครับ USB เนี่ยรองรับการต่อใช้งานไปด้านหน้าได้ถึง2พอร์ต นะครับ USB อีกพอร์ตหนึ่งก็เอาไว้สำหรับ card reader นะครับ card reader เทคโนโลยีการสื่อสารการเชื่อมต่อในคอมพิวเตอร์ก็จะใช้เป็นเทคโนโลยีการถ่ายโอนข้อมูลแบบ USB เหมือนกันเลยสามารถสลับช่องได้ไหมสามารถสลับได้ ช่องนี้มาเสียบช่องนี้ช่องนี้มาเสียบช่องนี้ก็ได้ขอให้เป็นรูปแบบการสื่อสารแบบเดียวกันนะครับสามารถที่จะใช้ได้ USB ตัวนี้สามารถย้ายพอร์ตได้เนี่ยเห็นไหมเราสังเกต USB USB 4 USB 3 2 USB 1 เห็นไหมครับ F นะครับเขาเขียนว่า F เนี่ยนะครับ F ก็คือ USB front นะครับ front USB เนี่ยเวลาเราสังเกตเห็นไหม มันคืออันเดียวกันเลยนะครับไฟเลี้ยงนะไฟเลี้ยงขา1เนี่ยนะครับของ USB เนี่ยคือไฟเลี้ยงอันเดียวกันเลย ตรงนี้ก็ใช่นะครับใช่ไหมไม่ใช่นะครับ อ๋อใช่นะครับเนี่ย ตรงนี้ใช่อันนี้ใช่ไหม อันนี้ยังไม่ใช่นะครับอันนี้ น่าจะทำมาเผื่อแต่ยังไม่มีการเชื่อมวงจรนี่ไงการเชื่อมวงจรเห็นไหมเขารอเชื่อมอยู่ นะครับนี่เห็นไหมเขารอเชื่อมอยู่เนี่ยมาอันเดียวกันตัวนี้ยังไม่ได้วางฟิวส์นะ ตัวนี้คือเขาทำมาเผื่อนะครับเขาทำมาเผื่อว่าถ้าเราอยากต้องการใช้พอร์ต USB เพิ่มนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะต้องไปเขียนโปรแกรมเพิ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการ config USB แบบนี้อาจจะต้องมีการเขียนไฟล์โปรแกรมเพิ่ม นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะทำงานได้ก็คือมันจะต้องมี คนสั่งให้มันทำงานนะครับ หลักการของ USB ก็คือมันจะต้องรู้ว่าตัวนี้เป็น USB นะครับ ก็ต้องมีการเขียนโปรแกรมควบคุมพอร์ตพวกนี้ พอร์ตพวกนี้นะครับก็จะถูกเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับ ให้อ่านเขียนข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลา นะตัวนี้อาจจะมาที่ตัวนี้หรืออาจจะมาที่ตัวนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ ก็รายละเอียดลงลึกก็ค่อยๆอ่านเพิ่มค่อยๆศึกษาเพิ่มกันไป นะครับ EP นี้ก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ของระบบไฟ USB นะครับ การหาความสัมพันธ์เนี่ยนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่านะครับ ตัวนี้ก็คือมาจากตำแหน่งนี้ไฟมันเชื่อมกันหมดเลย แล้วไฟมาจากตำแหน่งไหนนะครับนี่ไฟมาจากตำแหน่งนี้นะครับนี่ ไฟมาจากตำแหน่งนี้มันได้ไฟมาจากตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะได้ไฟมาจากตำแหน่งนี้ นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ได้ไฟมาแล้วก็จะมาเก็บอยู่ที่ตัวเก็บประจุตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับ บางที MOSFET เนี่ยนะครับจะถูกนำมาใช้ในลักษณะเป็นไดโอดก็ได้นะครับ ถ้าเป็น MOSFET N channel เนี่ย เวลาเราวัดจาก ไฟบวกจับขาซอสนะครับมาขา drain เนี่ยนะครับจะมีค่าตกคร่อมอยู่ 0.4 ตัวนี้แสดงว่าเป็น MOSFET N channel นะครับตัวนี้นะ สีแดงจับขาซอสนะครับ ขั้วลบเนี่ยจับขา drain นะครับมีค่าตกคร่อม 0.4 0.5 0.6 นะครับถือว่าเป็น MOSFET N channel MOSFET N channel สามารถใช้เป็นไดโอดได้ นะครับโดยการต่อขาซอสมา drain เนี่ยถ้าไฟเข้าทางนี้จะวิ่งมาขา drain ได้ เป็นไฟที่บังคับให้เดินทางเดียวนะครับ แต่ถามว่าไฟตรงนี้จะไปตรงนี้ได้ไหมก็ไปได้ นะครับ แต่ไฟตรงนี้จะไปตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้จะต้องมีการ bias นะครับ ถ้ามีการ bias เนี่ยไฟตรงนี้จะไปตรงนี้ได้ แต่ถ้าไฟตรงนี้ แรงดันต่ำกว่าทางนี้ นะครับ แรงดันตรงนี้ก็จะถูกดันไว้ แรงดันตรงนี้จะมานะครับก็เหมือนเป็นการผสมไฟนะครับ ประมาณนั้น แล้วไฟอะไรล่ะนะครับ ที่เขามาที่ขาซอสนะครับ เขาก็จะเป็นไฟที่มาจาก power supply นะครับ พอร์ตไหนล่ะ แล้วก็ไปไล่นะครับนี่ พอร์ตที่4นะครับ พอร์ตที่4นะครับ พอร์ตที่4เขามาจากพอร์ตที่4พอร์ตไหนอีกนะครับ พอร์ตที่4คือไฟอะไรนะครับเราก็ไปดู ที่ พอร์ตที่4นะครับ แผนผัง ATX พอร์ตที่1ตรงนี้คือพอร์ตที่1นะเขามีจุด mark ไว้นะครับ สีขาวเนี่ย1 2 3 4พอร์ตที่1 2 3 4เห็นไหมพอร์ตที่4คือไฟ5โวลต์ นะครับเนี่ยไฟ5โวลต์ก็ใช่พอร์ตที่6ก็ใช่ นะครับใครดูนะ4แล้ว6ใช่ไหมนะครับ ผมแตะไว้ที่ขาซอสนะ1 1 2 3 4เห็นไหมขา4ใช่ ขา4ใช่ขา5ใช่ไหมขา5ไม่ใช่ขา6นะครับเห็นไหม6 4กับ6เนี่ยเราก็รู้เบาะแสแล้วนะครับไฟ5โวลต์ตัวนี้จะได้มาจาก power supply นะครับ power supply หรือหน่วยจ่ายไฟคอมพิวเตอร์ นะครับเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยนะครับไฟ5โวลต์จะถูกผลิตมานะครับให้ตามพอร์ตต่างๆนะครับก็จะวิ่งกระจายให้ไฟที่กิน5โวลต์ตามเส้นไฟนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม มันก็จะมาคลิกกันอยู่ที่ตัวนี้พอดีนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย1 2 3 4เนี่ยสีแดงเนี่ยนะครับสีแดงคือ ไฟ5โวลต์นะครับเนี่ยฮะ1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับ4กับ6นะครับก็คือไฟ5โวลต์นะครับก็สัมพันธ์กันพอดี นะครับประมาณนั้น แล้วตัวเก็บประจุในลายไฟ5โวลต์เนี่ยมันมีตัวไหนอีกได้บ้างนะครับมันก็อาจจะมีได้หลายตัวนะครับ มีตัวนี้นะครับ560ไมโครฟารัดนะครับ มันก็คืออันเดียวกันนะครับผมจับที่ตัวเก็บประจุนี่เลยนะก็จับตรงฟิวส์เลยแล้วก็เทียบ ground นะครับ เช็คดูว่าค่าตัวเก็บประจุได้เท่าไหร่นะครับ ได้700 800ไมโครฟารัดนะครับซึ่ง จริงๆวัดแล้วเนี่ยจะต้องได้ประมาณ 1,300 นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ตัวเนี้ย กับตัวเนี้ย มันเชื่อมกันนะครับตัวนี้มันได้560ไมโคร ตัวนี้มัน800ไมโครบวกกันเนี่ยต่อขนานกันจะต้องได้ 1,300 ไมโคร นะครับแต่วัดดูแล้วนะครับ วัดดูแล้วนะครับเทียบ ground นะครับ ได้เพียง700 800ไมโครนะครับแสดงว่าตัวนี้ที่ปูดออกมาเนี่ยเสื่อมค่าด้วย นะครับต้องเอาออกนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปเอาออกนะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเสร็จแล้วก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์ของลายไฟหรือเป็นเรื่องของการวัดคร่าวๆนะครับวัดคร่าวๆหาความสัมพันธ์ นะครับหาความสัมพันธ์ของเส้นไฟเนี่ย จะเป็นพื้นฐานหรือเบสิกเลยนะครับในเรื่องของการตรวจซ่อมอุปกรณ์ นะครับเราเริ่มจากวงจรง่ายๆนะครับจริงๆคอมก็ไม่ได้ง่ายนะครับแต่จริงๆอันนี้คือวงจร USB ไงแต่หมายถึงว่าถ้าเป็นวงจรอื่นอีกเนี่ยนะครับมันก็จะต้องวัดยากขึ้นไปอีกนะครับ เราอาจจะต้องอาศัยแผนผังวงจรนะครับอาจจะโหลดได้จาก Google นะครับลองค้นหาดูนะครับตามพาสบอร์ดพวกนี้นะครับนี่เขาก็จะมีพาสบอร์ดให้นะครับก็ดาวน์โหลดมาศึกษากันได้ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราลองมาวัดดูอีกทีนะครับว่าความจุเขาจะได้ไหมนะโอเคนะครับ ตัวเก็บประจุ820 ไมโครฟารัดนะครับ820 ไมโครวัดครับนะครับ ขั้วลบจับลบขั้วบวกจับบวกนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับได้328นะครับเนี่ยต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเห็นไหม ความจุของมันเนี่ย820นะครับแต่มันลดค่านะครับมันบวมเนี่ยมันลดแล้ว มันลดค่าไปจนถึง300เลยนะครับเนี่ยต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยแบบนี้ควรเปลี่ยนนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างตัวเก็บประจุที่เขาลดค่านะครับ เขาลดค่าลงเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมใส่เข้าไปใหม่นะครับเป็น 6.3 โวลต์ 1,000 ไมโครนะครับ วัดครับ ได้ 1.0 เห็นไหมครับ1.0 มิลลิฟารัดนะครับหรือ 1,000 นะครับถ้าขึ้น 1.0 เนี่ยคือ 1.0 มิลลิฟารัดนะครับ1.0 มิลลิฟารัดหรือ 1,000 ไมโครฟารัดนะครับตัวนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมก็ได้ใส่ คาปาซิเตอร์เข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนิดนึงนะครับคาปาซิเตอร์นะครับ ใช้ในการเก็บประจุให้อิ่มนะครับก่อนที่จะถูกปลดปล่อยออกไปหรือใช้กรองสัญญาณ ไฟ DC นะครับให้เป็นไฟกระแสตรงให้เรียบที่สุดนะครับ เพื่อให้อยู่ในระดับแรงดัน 5 โวลต์นะครับเพื่อสร้างสัญญาณ on off ได้อย่าง smooth นะครับ เมื่อเขาต้องการแรงดัน 5 โวลต์เนี่ยไปสร้างสัญญาณ PWM นะครับ ตัวเก็บประจุเนี่ยก็จะจ่ายพลังงานให้ได้ณทันทีทันใดนะครับ ตัวเก็บประจุนะ เดี๋ยวเรามาวัดดูก่อนนะครับ สัญลักษณ์ UF เนี่ยนะครับที่มันอยู่บนตัวถังเนี่ยนะครับก็คือ UF เนี่ยคือไมโครนะครับ ถ้า MF นะครับ เรียกว่ามิลลินะครับมิลลิเนี่ยจะใหญ่กว่าไมโคร มิลลิฟารัดเนี่ย1มิลลิฟารัดเท่ากับ 1,000 ไมโคร นะครับเวลาเราวัดเห็นบนจอมิเตอร์เนี่ยบางทีมันเห็น 1.0 นะครับเราจะต้องดูหน่วยวัดด้วยว่ามันมิลลิหรือไมโคร นะครับตัวนี้800ไมโครฟารัดนะครับ วัดครับ วัดดูนะครับ บวกจับบวกลบจับลบ ได้349นะครับ320นะครับไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ นะครับเสื่อมนะครับ ใส่เข้าไปใหม่ 1,000 ไมโครนะครับ ตัวนี้500ไมโครนะครับ วัดดูเนี่ยมันจะต้องได้ 1.5 มิลลิฟารัดนะครับหรือ 1,500 ไมโครฟารัดนะครับ วัดครับจริงหรือเปล่านะครับได้ไหม วัดเทียบ ground นี่แหละนะครับ เป็นไปตามคาดเลยนะครับเห็นไหม เป็นไปตามที่คาดเลยนะครับ เส้นไฟ 5 โวลต์เนี่ยที่ออกจาก power supply เนี่ยบนเมนบอร์ดเนี่ย เส้นไฟ 5 โวลต์เนี่ยนะครับของระบบจ่ายไฟ 5 โวลต์ในคอมพิวเตอร์เนี่ยเครื่องนี้ นะครับ ความจุโดยรวมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,800 ไมโครฟารัด นะครับเมื่อเขารวมกับ C เล็กๆด้วยนะครับ C พวกนี้ก็มีความจุนะครับเนี่ย C ตัวเล็กๆพวกนี้ก็สรุปได้ว่านะครับตัวเก็บประจุที่มันเสื่อมเมื่อกี้ที่เราถอดออกนะครับจะมีผลต่อความจุโดยรวมของเส้นไฟ 5 โวลต์ด้วย เมื่อตะกี้นะครับตอนต้นคลิปนะครับเราวัดลายไฟ 5 โวลต์เนี่ยนะครับมันจะได้ความจุอยู่ 800 ไมโครฟารัดนะครับ800 หรือ 700 700 ถึง 800 ไมโครฟารัดนะครับ แต่ตอนนี้วัดได้ 1,800 ฟารัดนะครับหรือ 1.8 มิลลิฟารัด นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นมากนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมีค่า 1,000 ไมโคร นะครับตอนนี้เส้นไฟเนี่ยของ 5 โวลต์เนี่ยนะครับสามารถเก็บประจุได้มากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่า พลังงานที่ปลดปล่อยออกไปให้พอร์ต USB ต่างๆหรือเส้นไฟที่ใช้ 5 โวลต์นะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรล่ะนะครับบนระบบ ประมวลผลนะครับพวกชิปพวกนี้นะครับก็จะได้ รับไฟนะครับ 5 โวลต์อย่างเต็มที่เลย คลิปนี้เราก็เห็นได้ว่านะครับ ก่อนเปลี่ยนตัวเก็บประจุนะครับ ที่บวมหรือแห้งนะครับ โดยรวมเนี่ยในเส้นเนี่ยเราจะต้องคำนวณจากการขนานนะครับมันขนานกี่ตัวก็สมมุติว่ามันขนานด้วยค่าเท่ากันก็เอามาคูณเลยขนาน4ตัวก็มาคูณ4นะครับสมมุติว่าตัวละ 1,000 ไมโครนะครับสมมุติว่าตัว 1,000 ไมโคร ใส่4ตัวขนานกันเนี่ยวัดดูมันจะต้องได้ 4,000 ไมโครหรือ 4 มิลลิฟารัด นะครับ แบบนี้นะครับถ้าเราวัดดูแล้วเจ้า4ตัวเนี้ยนะครับมันตัวละพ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 ัน เราวัดดูมันขนานกันเนี่ยแต่เวลาเราวัดในระบบเนี่ยนะครับมันวัดได้ประมาณ 2,000 ไมโครเนี่ย นะครับแสดงว่ามันจะต้องมี2ตัวเนี่ยนะครับที่แอบ leak นะครับแอบ leak หรือแอบแห้งมันจะทำให้ประจุเนี่ย อิ่มไม่เต็มที่นะครับเราก็จะต้องหา นะครับแต่พอดีว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันปูดขึ้นมานะครับมันปูดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้เรารู้เบาะแสง่าย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อไฟ USB ไม่อิ่มนะครับไฟ USB ไม่พอจะเกิดผลอะไรนะครับ เมื่อเวลาเราเสียบอย่างตัวอย่างเช่น Hard Disk External นะครับจะกินไฟ 5 โวลต์ Hard Disk External ที่เป็น USB หรือ USB 3 นะครับที่เป็นรุ่นใหม่นะครับที่ความจุสูงเนี่ย นะครับไฟจะต้องเรียบจะต้องอิ่มนะครับมันถึงจะไม่ดีดกลางคันหรือแห้งกลางคันนะครับอย่างเช่นถ้าเราเสียบ แฟลชไดรฟ์ไปนะครับเป็นในช่อง USB 5 โวลต์เนี่ย นะครับปรากฏว่า USB external หรือ hard disk external เราเนี่ยมัน ดีดเด้งดีดออกดีดเด้งดีดออกเนี่ยครับตัวเก็บประจุพวกนี้สำคัญมากจะมีส่วนด้วยนะจะมีส่วนด้วย เรื่องพอร์ตหลวมนะครับมันก็จะมีส่วนด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่า เราก็อย่าลืมวัดตัวเก็บประจุด้วยนะครับว่าค่ามันตรงไหม นะครับประมาณนั้นนะครับ และอย่าลืมนะครับตอนที่เราวัดนะครับตัวเก็บประจุลายไฟ 5 โวลต์ในเมนบอร์ดเนี่ย เราจะต้องถอดสายไฟ ATX ออกด้วยนะครับเพราะว่า ความต้านทานของไฟ 5 โวลต์ที่ออกจาก ATX เนี่ยความต้านทานเขาจะต่ำมาก เมื่อเวลาเราวัดรวมในระบบเนี่ยนะครับความต้านทานต่ำเนี่ยมันจะทำให้วัดค่าตัวเก็บประจุได้ไม่แม่นยำนะครับประมาณนั้นเพราะว่ามันเป็นสเปคของ power supply ครับเขาไม่ต้องการให้แรงดันมันดีดมากนะครับเขาไม่ต้องการให้แรงดันมันดีดหรือเป็นการควบคุมแรงดันนะครับไม่ให้เกิน 5 โวลต์หรือดีดเกินไปนะครับจะทำให้โหลดฝั่งนี้เสียหายได้นะครับประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ